สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ Koblenz นะคะ Koblenz นี้อยู่ที่รัฐไรแลนด์ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากที่มาม่าบลูพักคือ 173 กิโลเมตรค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อมาถึง Koblenz นะคะ มาม่าบลูจึงจำเป็นต้องนั่งรถเมล์เพื่อที่จะไป Deutsches Eck ค่ะ Deutsches Eck นี้เป็นแหลมที่มนุษย์สร้างขึ้นระหว่างการบรรจบของแม่น้ำโมเซลเล่และแม่น้ำไรท์ค่ะ Deutsches Eck นี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในเยอรมนีแห่งหนึ่งค่ะ Deutsches Eck สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1897 Deutsches Eck เป็นอนุสาวรีย์ทรงม้าของจักรพรรดิเยอรมันที่มีพระนามว่าวิลเฮมที่หนึ่งค่ะ ผู้ที่ดำรัสให้สร้างอนุสาวรีย์ไคเซอร์วิลเฮมที่หนึ่งนี้ คือไคเซอร์วิลเฮมที่สองหรือจักรพรรดิวิลเฮมที่สองแห่งจักรวรรดิเยอรมันค่ะ วัตถุประสงค์ในการสร้างก็คือ เพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งจักรวรรดิเยอรมันในปีคริสตศักราช 2414 เนื่องจากเป็นการครบรอบ 100 ปีที่กษัตริย์เชื้อสายเยอรมันเป็นผู้ปกครองเยอรมันโดยตรงค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นอนุสาวรีย์แห่งความสามัคคีของชาวเยอรมนี ซึ่งรวมตัวกันปลดแอกดินแดนของเยอรมันจากการเข้ายึดครองของประเทศฝรั่งเศสในสมัยกษัตริย์นโปเลียนค่ะ จากนั้นในหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จักรวรรดิเยอรมันเป็นผู้พ่ายแพ้สงคราม สหรัฐอเมริกาจึงได้เข้าปกครองรัฐไรแลนด์แห่งนี้ค่ะ จากนั้นไม่นานจึงเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวเยอรมนีต้องการยึดรัฐไรแลนด์แห่งนี้ของตนกลับคืนมา ในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2488 สหรัฐอเมริกาจึงได้ยิงปืนใหญ่เพื่อทำลายอนุสาวรีย์แห่งนี้ ดังนั้นรูปปั้นจักรพรรดิวิลเฮล์มที่หนึ่งที่ทรงม้าจึงถูกทำลายลงอย่าง 100% ค่ะ เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมนีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามโลก ดังนั้นรัฐไรแลนด์จึงตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสค่ะ และในยุคนั้นรัฐบาลทหารของฝรั่งเศสได้วางแผนที่จะรื้อถอนฐานรากทั้งหมดของอนุสาวรีย์ที่ยังไม่เสียหายนะคะ แต่ทว่าขาดเงินทุนค่ะ และต่อมาในวันที่ 18 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2496 ฐานรากของอนุสาวรีย์แห่งนี้จึงได้เปลี่ยนเป็นอนุสาวรีย์แห่งความสามัคคีของชาวเยอรมันค่ะ และสหรัฐอเมริกาได้นำธงชาติของสหรัฐมาแทนที่รูปปั้นที่ถูกทำลายลงค่ะ และต่อมาเยอรมนีตะวันตกและเยอรมนีตะวันออกได้รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียว จึงได้นำธงชาติของสหรัฐอเมริกาออกจากฐานรากของอนุสาวรีย์ และได้นำรูปปั้นทรงม้าที่สร้างใหม่ของจักรพรรดิวิลเฮมที่ 1 มาประดิษฐานบนแท่นอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 2 กันยายน ปีคริสตศักราช 1993 ซึ่งให้เราได้เห็นอนุสาวรีย์ที่สร้างใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ณ ปัจจุบัน อนุสาวรีย์ไคเซอร์วิลเฮมที่ 1 หรือจักรพรรดิวิลเฮมที่ 1 นั้น ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 นอกจากนี้ยังเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่ได้รับการคุ้มครองภายใต้อนุสัญญากรุงเฮก และมีสัญลักษณ์ป้องกันสีน้ำเงินและสีขาวค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัย คือบังคับใช้ให้ต้องปฏิบัติ ห้ามทำลายค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้า ถ้าอากาศไม่ร้อนจัดจะพาไปเห็นตัวเมือง Koblenz กันค่ะ สวัสดีค่ะ